เร็ว
แป๊บหนึ่ง
มายังเสร็จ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 โอ้ยนานแล้วนะเว้ย
มาแล้ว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 
มันนานแล้วเร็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 ว
โอเคไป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 แปรงฟันยัง
เร็ว แปลงแล้ว
ไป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 เพิ่งล้างหน้าเสร็จเมื่อกี้
เร็วเปิดประตูไว้รอเนี่ย
ยังไม่ได้ปะแป้งเลยเมื่อกี้มึงทาครีมไป
โอ้ยเช้าไม่ต้องไม่ต้อง
ครีมกันแดดขอครีมกันแดดก่อนครีมกันแดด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 
โอ้
โดนแดดไม่ได้โดนแดดไม่ได้เร็วๆเอา
ย มันแดดไม่ได้อะไร
ของเธอมาเอาของเธอมาครีมกันแดดของเธออ่ะนั้นน่ะสีขาวๆน้ำเงินน่ะ
อันไหนไอ้
ไอ ที่มันเป็น อันนี้แหละอันนี้แหละขอยิ้มหน่อยนะ
โอ้
ไป ไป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 พร้อมแล้ว
โอ้
ไปไปไปเปิดร้าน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 ไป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 
ย อืม
โอ้อันนี้ได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวว่าเพิ่มน้ำตกดีกว่าเดี๋ยวไว้ค่อยไป เอ้าเข้ามาตอนไหนอ่ะ
ก็เดินเข้ามา
อ๋อช่างมันเถอะไป แล้วเอ้าเรานัดมันว่า8
อ่ะ
อ่ะ
โมงไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเห็นอะไรบางอย่างว่ะโมน้อง
อะไร
นั่นน่ะ
ไม่ใช่น้อง
นั่นแหละชอบติดเรียกน้องแล้วไง เป็นพี่น้องกันมาก่อนไง นั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
เห็น
เขาทำอะไรกันน่ะ
เงียบจัง
จะทำได้ไหมเนี่ย
ได้ดูกระทะไหม
โอ้โห หมดเลยเยอะแยะ
อ๋อ อ๋ออ๋อว่าไงพี่
ทำอะไรกัน
ไม่อะไร
ไม่เป็นไรพี่
ไม่ทำอะไร
อะไรโม
นี่
มีกล้องนะมีกล้องนะ
มาไหนโทรแป๊บนึง
ไหน
ไม่มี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 
ไหน
ไหนวะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
อ๋อไม่มีอ๋อ
แล้วทุบด้วยทุบด้วยคือทำอะไรกันมาก่อนหน้านี้เหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออร้อนตัวเนี่ย
ไม่มีอะไร
อันนี้นี่ครีมกันแดดเอาไปเผื่อต้องใช้ ของโม
เธอเอาไปใช้เลย
อ๋อ
ในร้านก็แคร์บ้าง
หืม
อะไรยังไม่ได้ทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลย
เออ
แน่ใจ
เนี่ย
อาหารทุกอย่างพร้อมยังวันนี้เปิดร้านวันแรกอย่าตื่นเต้นนะเข้าใจไหมนี่ต้องนอนแบบโมนี่อย่านอนด้วย
ฮ่า
โอ้โห
เหม็นตีนใครวะอุ้ย
ผม
ใครย่ำบ่อยเนี่ย ลุกได้แล้วลุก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 
พี่บอยย่ำบ่อยพี่บอยย่ำบ่อย
ลุก
ไม่เกี่ยวสิ
ไอ้บอลล้างตีนมึงนะเพื่อน
โอ้โหกูล้าง
เปิดแอร์ยัง
ไปแล้ว
เปิด
เราเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนข้างบนข้างบนข้างบน
อ๋อยังไม่ติดแอร์เลยจะเปิดได้ไง
ยังไม่
ยังไม่เช็คข้างบนเลย
เออเช็คข้างบนเช็คข้างบน เอ้ยเดี๋ยวเราค่อยไปไอซื้อเตาเพิ่มนะวันที่2เดี๋ยวเราค่อยบอกเขาก่อนเอ้ยเดี๋ยวมีแบบหมูกระทะอะไรอย่างนี้วันแรกมันก็อย่างนี้แหละไม่ต้องอะไรเพียบพร้อมหรอก
เนี่ยติดแอร์แล้ว
เออ
แน่พร้อมอะไรพร้อมเฮ้ยทำไมมาช้าจังเนี่ยนี่นัด 8:30
เอ้าไม่หนู
โอ้ย
นี่มา 9 โมง
ไม่หนูไปพิมพ์สมุดไอ้นี่อยู่
ดีมากน้องเลิฟปิดประตูด้วยวันหลังอ่ะเข้าใจไหมพ่อแม่ไม่สั่งสอน
สมุดเมนู
โอ้โห
ไปให้ร้านไปให้ที่ร้านเขาพิมพ์ให้เนี่ย
โอ้ชุดเด็ด
นะมาดูซิไหมลูก
อันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยทำไมชุดเดี๋ยวไม่ลูกเดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
มา เอาไว้พี่ดู
นี่ชุดเด็กเสิร์ฟ
อื้อหือชุด
อืมมีเดี๋ยวให้เปลี่ยนไหม
เมนู with you
แหมชุด
เปลี่ยนมามี
เอาเธอไหนบอก with you แบบ with you แบบกับคุณไม่ใช่ with อันนี้
อ๋อโอเคงั้นอันนี้ร้าน
มันวิทย์ได้หลายแบบไง
แล้วสรุปเธอจะเอา
น่าจะ
with ไหน
วิทย์แบบวิทย์ไง
with แบบปรารถนาขอพร
วิทย์ ไม่วิทย์ไม่ใช่วิสแต่เป็นวิทย์
โอเคงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะอื้อหือ
อ้าวงั้นแก้เลย
ไม่ใช่วิสแต่เป็นวิทย์
แก้เลยแก้
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอ็นวิวอยู่นี่ไง
อ๋อไหนไหนไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันแรกไม่เป็นหรอกวันแรกไม่เป็นหรอกเอาชื่อนี้ไปก่อนก็ได้ชื่อนี้ไปก่อนก็ได้เอามาวันแรกไม่ต้องพี่พร้อมพี่ขอเช็คก่อน
อ๋อ
อืม
จะได้ถามบอยว่าบอยมีวัตถุดิบพร้อมไหมเฮ้ยเอามาสิมึงจะเดินไปไหนเรากูอยู่นี่
เอาไม่จะหาดูเอ็นอยู่ไหนนะ
ให้ผู้จัดการด้วยดิให้ผู้จัดการเช็คอยู่
อันนี้แล้วก็คนทำเมนูไหมเออแล้วทำไมมันเข้าตัวพี่ดีมไปสองอัน
อ่ะ
ไหนไปดิ
เอ้ยโอ้โหอย่าแย่งนู่นพี่โม
ดังโง่1เซตฟรีดังโง่นี่เมื่อวานบอยทำได้โอเคนี่บอยกับแอร์
โมชั่น
ข้าวกล่อง40บาทถูกต้องชานม20 บาท
เหนื่อยเหนื่อยหน่อยอะ
ชาต่างๆ20บาทไอติมแท่ง20ไอติมโมจิ
เอ็กซี
20ต้มยำกุ้ง40ซีเรียล40หน้า2หมูกระทะยังไม่ได้เปิดถูกต้อง
อ๋อ
โปรโมชั่นวันเกิดเค้กใช่แล้วก็โปรโมชั่นวันเกิดอ่ะเดี๋ยวไมค์ไปเพิ่มไอ้นี่นะลดแบบ 10%
อะไรอ๋อคือแบบมีลด 10% ให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใครเกิดวันนี้ใช่ใช่ใช่แล้วก็อย่าทำพวกคูปองอย่างนี้ด้วยแบบว่า
โอเคได้ งั้นเดี๋ยววันนี้เราพูดเสริมไปก่อนอะไรที่ยังไม่มีเดี๋ยวไปพิมพ์เมนูใหม่
ครบ10 ครั้ง ได้ถ้าเกิดเขามาครบ10ครั้งอ่ะปั๊มตลอด ครบ10ครั้งปุ๊บแถมดังโง่ฟรี1 จาน
ฮะ อ๋อแบบเป็น คูปองอะไรอย่างงี้
ใช่ถูกต้อง
ไม่ชอบมันฟรีแล้ว
ฮะ
ไม่ชอบมันฟรีอยู่แล้ว
ไม่ไอตอนมันไอ้นี่ไงตอนแรกมันฟรีอ่ะฟรีอ่ะใช่แต่ว่าหลังจากนี้จะไม่ฟรีแล้วไงถ้าเกิดคนกินอร่อยไง
อ๋อ อืม
อย่าขาดทุน แล้วมีอะไรอีกไหม
ใช่ใช่
เปิดร้านเลยก็ได้เดี๋ยวเริ่มมาเดี๋ยวแจ็คกับ
โอเคเปิดเลยใช่ไหม
ไมค์ก็
อะไรเหรอ
เปิดได้แล้ว
นั่นแหละ
โอ้โห
service ก่อนเลยเอาทุกคนประจำที่ประจำ
อืม
ไวมาก
ที่ประจำที่ประจำที่
อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้โห
ลูกค้ามาลูกค้ามาลูกค้า
ไวมากแม่
เชิญครับเชิญครับ
มาไวมาก
เอ้าหน้าคุ้น
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เขารอไปแล้ว
เอ้า ยิน เชิญเลยครับ
เอายิ้มไหนคะพี่เดี๋ยว
อันยีไหนนี่
เรียกลูกค้าอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ยิน
ไม่ใช่
ยิน
ลืมบอกคนนี้เขาเป็นเจ้าของตึก
ยิน
อ๋อ
ตืบ
คนยินนั่งเลย
โอ้
นั่ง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  อยากสั่งอะไรอันนี้เมนู
คือไม่ให้หน้าที่กูแล้ว
คือ <laughs> อ๋อ เชิญเลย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 
เล่นแรงเลย
น้อยใจนี่
ออกส่งในใจนี่
เดี๋ยวคอยประสานงานให้
ๆเปิดไมค์ก่อนครับเปิดไมค์ก่อนครับเปิดไมค์ก่อน
มึงลืมเปิดไมค์อีกแล้วนะไอเวน
ฮะ
อะ
จะแดกอะไร
ตื่นยัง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 นี่กี่นิ้วนี่กี่นิ้ว
เออ หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้ว
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไหน
ไปก็
อ่ะฮะ
กรรมกรไปไหน
เจ็คพี่ไม้ไปไหนไม่รู้
โอ้
อะไรนะเดี๋ยว
ร้านสวยจัด
ไอไปเปลี่ยนชื่อไอ้นี่
ไม่พี่
ไม่มึงวานฟังรีวิวเขาก่อนดี
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ครับครับว่าไงครับ
กล่องข้าวชานม
เออ เดี๋ยว
ไอติม
ไม่อันนี้คุยกับใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หาแล้วเปลี่ยนชื่อ
กุ้งซีเรียลไม่อ่านเมนูอยู่ไง อ่านเมนูอยู่
อ๋ออืม
ที่เด็ดของร้านคือต้มยำกุ้งครับ อร่อยสุด
อ่ะงั้น
ใช่ครับผม
ต้มยำกุ้ง
แล้วเครื่องดื่มเป็นอะไรครับ
ได้เลย
เครื่องดื่มเอาเป็นชานม
ชานมแจ็คชานมแล้วเดี๋ยวแจ็ครอเสิร์ฟนะ
ครับ
ขี้แตกแน่
ร้านเป็นไงครับชอบไหมครับ
สวยมากสวยสวยสวยเกินไปอ่ะ
สวยเกิน
อึ้งอะ
สวยสวยนี่ไปถึงร้านสวย
ร้านนี้มั้งเพื่อน
เฮ้ยอะไรพูดอะไรแฟนกูสวยนะ
ไม่บอกว่าร้านสวย
อ๋อ
โอ้เกินสั่งแล้ว
อ๋อเชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ร้านนี้มั้ง
พอรูปหล่อเชิญนั่งเลยครับนั่งไหนนั่งได้เลยครับ
นั่งไหนดีวะเพื่อน
ต้มยำเฮ้ยต้มยำเสิร์ฟหน่อยเฮ้ย
ต้มยำแจ็คแจ็คเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟแจ็คนั่งนี่ก็ได้ครับนั่งนี่ก็ได้ครับนั่งนี่ก็ได้
ไม่อร่อยก็ออกง่ายดิ
อ๋อนั่งนี่รับอะไรดีครับ
มีเมนูไหมครับ
อ๋อเมนูขอโทษครับไม่
อันนี้ค่ะ
เชิญเลย
นี่
เดือนเกิดคุณวันเดือนนี้หรือเปล่าครับ
ใช่เดือนนี้
เลยมาแล้วครับ
อ๋อเสียดายแต่ว่าถ้าเกิดวันเกิดใครเดือนเนี้ยเพื่อนคุณหรืออะไรเงี้ยพามาได้แล้วทางร้านจะลด10%ครับ
ไม่อยากไปเกิดใหม่ไหม
ใช่แล้วถ้าเกิดทางร้านเราจะมีคูปองด้วยนะครับ ถ้าเกิดมาครบ10 ครั้งเนี่ยจะได้กินดังโงฟรีแต่ว่าวันนี้เปิดร้านวันแรกเราจะได้กินฟรีกันก่อน ใช่หนึ่งจานใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าสั่งเพิ่มก็มี
เสิร์ฟดิแจ็ค
เอาดังโง่ให้คุณยินด้วย
ขอดังโงหน่อยเดี๋ยวเสิร์ฟให้
อยากสั่งอะไรครับ ที่เด็ดของร้านคือต้มยำกุ้งครับ แต่ว่าสามารถสั่งข้าวกล่องข้าวกล่องก็อร่อยครับอร่อยทุกอย่างครับร้านผม
งั้นผมเอาข้าวกล่องก็ได้ครับ
ข้าวกล่องนะครับเฮ้ยข้าวกล่องไหม
สักครู่นะครับ
ข้าวกล่องข้าวกล่อง แล้วอยากสั่งอะไรครับข้าวมันไก่ไม่มีครับ มีแต่ตามเมนูครับตอนนี้
ครับผม
โอ้ยโอ้ย
อืม
มีไอติม
มีกาแฟไหมครับ
มีไอติมกาแฟแอร์มีกาแฟเปล่าวะนะ
แต่อ๋อไม่มีพี่
มีแต่เครื่องดื่มตามที่เห็นเลยครับ คุณลูกค้า
ชาเขียวชาไทยอะไรอย่างงี้คือ
ใช่
อ๋อ
อะไรโม
งั้นเอา
เอา
ซีเรียลแล้วกันครับ
ซีเรียลซีเรียลอาหารเช้าพอดีซีเรียลซีเรียล
ครับผม
โมทำเป็นโมทำหน่อยก็ได้ซีเรียลแล้วเดี๋ยวทางร้านเนี่ยเร็วๆนี้จะมีหมูกระทะชั้นบนนะครับ ใช่ ตอนนี้ยังไม่เปิด
คุณลูกค้า
ลูกค้ามาลูกค้ามาไปโลดสะดุดครับ
ครับผม
ลองล้มครับลองล้ม
เชิญครับเชิญครับ บริการสิเร็วเร็วเร็วไป
ตัวนี้ตัวนี้
แล้ววางอะไรใต้ตีนวะนะ
รับ
เดี๋ยว
มีอะไรบ้างครับ
อ่านสิคะ
เดี๋ยวคุณเอ็กซ์เดี๋ยว
โมโมแล้วโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเมื่อกี้คุณ
อ๋อโอเคครับโอเค
ลวงภาพลวงตาครับ ทางร้านมีกิจกรรมครับมีเขาเรียกว่าอะไรนะเกมโชว์
ร้านเรามีตุ๊กตาด้วยนะผมแล้วมึงขึ้นไปนั่งทำไมล่ะ
แรงเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ประจำที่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 ไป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 ประจำที่ประจำที่
ตากูฝาด
ไปไปไป
เออตากูฝาดเหมือนกันพี่
งั้น
อันนี้พวกเองรอเสิร์ฟเดี๋ยวพี่จัดการเองไป
ต้มยำกุ้งกับอะไรนะคะ
ชานมครับ
ชานมโอเครับไอติมไหม
ไม่เอาครับ
โอเคดังโงหนึ่งต้มยำกุ้งแล้วก็ชานม
ไป คุณยิน
นมได้แล้ว
สนใจไอติมไหมครับ
นังโงหนึ่งอ่ะนังโง
ไอติมเอาเป็นไอติมโมจิหรือว่าไอติมแท่งครับ
เอาโมจิครับก็สั่งไอ้นี่ด้วย
ใจะเย็นหยิบเลยเธอ
ไอ้ต้มยำกุ้งเพิ่ม
บอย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 ต้มยำกุ้งเพิ่มหนึ่งที่แล้วก็ไอติมโมจิอันนึง
เอาชานมแก้วหนึ่งครับ พี่
ชานมแก้วหนึ่งได้ครับผมน้องชาย
ครับผม
โมจดเต็มบิลเลยนะน้อง เธอ
ชานมได้แล้วแก้วนึงแจ็ค
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่มันวุ่นวายมันวุ่นวายวันแรกใช่ตื่นเต้น
ยิ้ม
ครับผม
นี่เอาไหม
โอเค เฮ้ยเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟสิเอ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเสิร์ฟเอง
ดังโง่มันเป็นจานไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ให้มาเป็น
ต้มยำด้วยต้มย
ดังโง่เป็นจานนะไม่ใช่ไม้นะ
เอาต้มย
อันนี้คุณยิน แกะกินได้เลยกำลังเย็นๆกินตอนนี้กินกับชานมอร่อยมาก โชกเอาเลย
ำใครสอนมึงเนี่ย
อันนี้ใครให้มา60 บาท
หนูตัง
เอาแล้วโยนมาให้สตรีนทำไมนะเอา
มันหลุดมือมันหลุดมือ
โอ้ยตอนก็ไม่เอา
คุณลูกค้าเกิดวันนี้หรือเปล่าครับ เกิดเดือนนี้หรือเปล่าครับ เกิดเดือนไหนครับ
ผมไม่ได้เกิดวันนี้ครับ
เกิดเดือนไหนครับ เดือนนี้หรือเปล่าครับ
ถ้าอยากไปเกิดใหม่ไหมครับ
เกิดเดือนหน้าครับ
เดือนหน้าเดี๋ยวเดือนหน้ามาอีกทีนะครับ ทางร้านลด10%ครับ
ใครเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีคูปองให้ถ้ามาครบ10 ครั้งได้กินดังโง่ฟรี1จานนะครับตามนั้นเลยแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ทุกคนฟังนะทุกคนเร็วๆนี้จะมีหมูกระทะชั้นบนใช่สวิตดีมากแล้วถ้าเกิดตอนกลางคืนเนี่ยจะมีพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ด้วย
ไปเดี๋ยว
ขอดังโง่หน่อยครับ
ใช่ครับดังโง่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 หนึ่งจานจดบิลเลย
ยังไม่ได้ครับพี่
ชานมยังไม่ได้จ้าชานมยังไม่ได้
ชานมชานมเออชานม
ชานม
ร้านนี้ดูไปนะ
ชานม
ขออภัยด้วยครับวันนี้เป็นวันแรกครับเลยตื่นเต้นกันนิดนึงครับ
ชานมชานมชานม
ครับเข้าใจครับ
ใช่ครับ ชานมชานมเอาไปไปไป
โอ้แต่ร้านสวยดีนะครับเนี่ย
ร้านสวยอยู่แล้วครับแน่นอนเพราะผมเป็นคนแต่งเอง นี่แฟนผมเป็นคนคิดแฟนผมนี่หัวสมองของร้านนี้เลย ใช่
หัวสมอง
ฮะเป็นมันสมองเป็นทุกอย่างเรื่องด้านการคิด
อ๋อ
ว่าไงครับ
บอกไม่มีไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ปกติบอกไม่มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มันไม่มีไงแต่ว่าพูดให้มันดูดีไงพูดให้มันดูดีไว้ก่อนใช่จริงๆไอโมไม่มีสมองใช่ฮะ
เกมดีเนี่ย
ดูยังทำอยู่โมไม่รู้เหรอ
แม่ก็
ไม่มีอะไรนั่งก่อนก็ได้เต็มบินไว้เลยเยอะๆเยอะ
พี่คิดตังค์มีคนคิดตังค์แล้ว
ๆคิดตังค์เอาก็คิดเลยเอาสิ
แต่นางโง่ฟรีนะนางโง่ฟรี
คิดเลยคิดเลยแจ็คคิดเลย แล้วเดี๋ยวแจ็ค
เท่าไหร่อ่ะ
คิดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวไปรับลูกค้าคนอื่นต่อเลยนะ
อ๋อครับ
ไปยืนแบบยืนเรียกหรือยืนกวักเลยนะอ่ะเช็คบิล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 
เดี๋ยวค่ะคนเช็คบิลเอา
เอามาให้พี่ก็ได้ เอาบิลมาให้พี่ก็ได้หืมเดี๋ยวรอก่อนนะ อันนี้บิลของคุณหัวเหลือง เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ รอแฟนผมก่อนนะ อ่ะ <laughs> อันนี้ใช่ไหมโอเค <laughs> ขี้เกียจละสิบิลตามนี้เลยครับ
โอเคครับ
ไอ้เพื่อนเช็คบิลแล้ว
ไม่ได้เขียนอะไรไปเลยเหรอ
ไปนะ
เช็คบิลเลยไหม
เอาเดี๋ยวไปได้
เอาดิ
ไหน
ถ้าเกิดไม่สะดวกจ่ายเงินกับเด็กเสิร์ฟไปจ่ายเงินหน้าแคชเชียร์ได้เลยนะครับ เพราะว่าคนมันยุ่งๆครับโอ้สามารถสแกนจ่ายได้ครับ หน้าร้านมี QR code อยู่ใช่ครับ แล้วก็ข้างหน้าร้านเห็นไหมครับ คุณลูกค้าสามารถถ่ายลง IG แล้วก็สามารถลง story ได้เลยแท็กร้านมาด้วย ใช่ครับให้เพื่อนๆเพื่อนๆมาดูเยอะๆใช่อย่าลืมให้ดาวร้านด้วยนะครับ ขอละครับนะสัก5 ดาวไปหรือให้ความเป็นจริงก็ได้ อร่อยไหมนะครับอร่อยไหมอร่อยไหมผมถามหน่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
อันไหนอร่อยสุดอันไหนอร่อยสุด
เนี่ยชานมแหละหวาน
แก้วชานมเดี๋ยวให้โบนัสแอร์ อันนี้อร่อยอะไรอร่อยสุดครับ
ไอ้ต้มยำกุ้งแล้วก็
ผมบอกแล้วมันทีเด็ดใช่ไหมล่ะผมบอกแล้วอันเนี้ย
ใช่
เออแล้ว
อร่อยจริงไม่
อ๋อ
เอาแล้วเอ้ยไปจีบอะไรเขาว่าแฟนมึงอยู่นี่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ ถามไอ้นี่ไงก็พวกโปร
แหมแล้วชุดมึงก็นะ
อ๋อ อย่าลืมโปรโมชั่นเฮ้ยอ้าวโมอะไรอะ อะไรแฟนกูนะมึงอย่ายุ่งนะไอเหลืองอย่ายุ่งนะเดี๋ยวก่อนโมอย่าเอาโปรโมชั่นโบชัวให้เขาเผื่อเขาลืม
ไปนั่งกับเขาทำไม
เอาโบชัวให้เขาเลย โมเอาโบชัวไหมพี่เอาโบชัวไหมพี่หน่อย อย่าเขาจะออกจากร้านครับผมอย่ารอพี่แป๊บนึงนะน้องเดี๋ยวพี่เอาโบชัวมาให้
ชานมห่อใส่ถุงกลับบ้านได้ไหมครับ
เอาชานมแก้วนึง
ไม่ใช่ห่อใส่
โมจ๊ะโมอยู่ไหนจ๊ะ
เดี๋ยวเธอเอาใส่ถุงเลยนะ
เอาโบชัวมาให้พี่หน่อย
โบชัว
โอเคมีอีกไหมมีอีกไหมเธอมีอีกไหม ขอสักสาม ให้มาห้าคุณยีน นี่ครับโบชัว นี่
โอเค
คุณทั้งสองเอาไว้อ่านแล้วเอาให้เพื่อนดูได้ว่าทางร้านมีอะไรบ้างโปรโมชั่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีอะไรมีกิจกรรมอะไรใช่เดี๋ยวจะมี jukebox เร็วๆนี้จะมี jukebox ให้ฟังเพลงด้วยสามารถเสียบเพลงแผ่นใช่มีทางร้านแบบออกแนววินเทจนิดนึงมีแผ่นเสียงมีคาสเซ็ตเทปให้เลือกได้ตามสบายตามใจชอบ ใช่
เจ๋ง
โอ้ย
เดี๋ยวไอสูตรอย่าเพิ่งไป ไอไฮโซมานี่ก่อนไอไฮโซเอานี่ไปก่อนครับอย่าลืมมาทานเยอะๆนะครับเจอกันครับบ๊ายบายเจอกัน
แกนใจแกนใจ
ครับผมเจอกัน
อันนี้นี่คุณดี
ครับผมครับครับเข้าแล้วครับเข้าแล้วครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คนจ่ายเงินเอาเมนูคืนด้วยนะคะ
มันอันนี้มันโบชัวอ๋อ
สแกนแล้วครับสแกนแล้วครับ
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับไว้มาใหม่นะครับไว้มาใหม่ครับ
เดี๋ยวผมให้เลยฮะ500 ดาว
โอ้ขอบคุณมากครับก็เวอร์เกิน
พี่ดีมในตัวพี่มีเมนูกี่ใบอ่ะ
มีใบเดียวจ้า
หนูจำได้ว่าหนูเอามา8ใบตอนนี้มันเหลืออยู่5ใบ
เอาแม่งเอาไปหรือเปล่าติดใจ
นี่ไงพี่บอยในตัวพี่บอยมี
เอาเก็บจานเก็บจานเก็บจานเดี๋ยวลูกค้าล็อตใหม่มาแล้วเก็บจานเก็บจานเก็บจาน
เก็บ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 เจ๊เจ๊
ใครล้างจานใครล้างจานโมล้างจาน ใช่โมล้างจานเก่งที่สุด
พี่อย่าแย่งหน้าที่คนอื่นหมดเลย
ไม่พี่เป็นเท่าแก่ไงพี่ก็ต้องคอยแบบไอ้นี่ไง entertain ลูกค้า คอยถามคอยนู่นคอยนี่เองมีหน้าที่แค่เสิร์ฟไงไม่ได้มีหน้าที่รับออเดอร์
หนูแนะนำเอาโต๊ะเนี้ยเราย้ายเข้าไปไว้ข้างในน่าจะ
น่าจะดีเอามาช่วยกันยกมา
โอ้โห
เอาโต๊ะนู้นหนูย้าย
ก็ตบน้องสลั่นเลย
ย้ายเป็นตรงนี้ ดีไหม
มันใกล้ไอ้นี่ไปไหม
มันใกล้ไปไหมอ่ะ
มึงใกล้ชิดการทำอาหารกูเกิน
อ๋อเหรอนี่
เขาลงมาใส่อะไรลงไป
ใส่อะไรไปล่ะ
วงพิเศษ
สูตรพิเศษ
โต๊ะอยู่ไหน
ลูกค้าล็อตนึงมาลูกค้าอีกล็อตไม่มีแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็มารออีกแป๊บนึงนี่มันช่วงเช้าไง
เก้าอี้หาย
อ๋ออยู่กับฉันอยู่กับฉันฉันขอโทษ เอามาโมทำอะไรอยู่จ้าโม
ล้างจานจ้า
ไม่เห็นจานสักจานเลยไม่เห็นสักใบเลย
จาน
เอาล้างจานอยู่เฮ้ยเดี๋ยวบอยเดี๋ยวเตรียมเซตจานข้างบนอยู่นะเซตจานข้างบนไอ้ไม้ไปรับลูกค้าดิไม้ไปเดินเรียกลูกค้ามาไปกวักเลย
กวักแมวกวักค่ะ
เจอใครก็กระชากคอมันเข้ามา
คอมาแล้ว
ไป
มานี่
นมปังปิ้งเดี๋ยวนมปังปิ้งเก็บไว้ก่อนเอาเชิญเลยครับ
กระชากคอมาแล้วเอา
ครับเชิญเลยครับคุณสุดหล่อเชิญครับเชิญครับเชิญด้านในก่อนเลยครับเดี๋ยวรับออเดอร์นะครับเชิญเลยเอาเลยแจ็คไม่กูเหนื่อยแล้วขอนั่งก่อน
เกิดเดือนนี้
แอร์
จาน
จานเรียบร้อยเนาะ
เจอแล้วพี่มีคนเกิดเดือนนี้
เจอแล้วไอ้เชี่ยเฮ้ยบอกไปก่อนโปรโมชั่นยังไม่ใช่ตอนนี้
ไปแล้วไม่ใช่
หยอกเออตอนนี้แหละตอนนี้แหละเชิญเลยครับไอ้แกเชิญเลยครับ
โอ้โห
พอรูปหล่อเชิญเลยครับเชิญนั่งเลยครับ
เชิญเลยครับไปตีน
เตรียมกุ้งครับเชิญเลยครับต้มยำกุ้งอ่ะต้มยำกุ้งที่หนึ่งแอร์มีเครื่องดื่มอะไรบ้างพี่คอแหบแล้วน้องอุ้ยต้มยำกุ้งลอยได้
เนี่ยพี่เอาไหม
เอาก็ได้เอ้ยมี soft drink นี่
พี่ลองกินดูพี่หายเหนื่อยแน่นอน
ได้เดี๋ยวพี่เดินไปดูเดินดูแถวนี้ก่อนว่ามีอะไรหน้านี่มั่งโมไปดูกับพี่หน่อย
ขอดังโนสอง
ว่าทำไมลูกค้ามันเริ่มน้อยเดี๋ยวมานะบอยฝากหน่อยนะบอยฝากร้านหน่อยนะเพื่อน
ได้
ไปเราอู้งานกันดีกว่าเราไปดูซีรีส์กันต่อดีกว่าฮะ
ไปไหน
ไปดูเดินดูไปเดินลากลูกค้าไปเดินเชิญชวนลูกค้านี่โบชัวก็อยู่นี่เมนูก็อยู่นี่
เดี๋ยว
นู่นน่ะพี่นั่นน่ะ
เออเดี๋ยวพี่มาพี่ไปเดินเช็คข้างหน้านี่ไงเห็นไหม
ตำรวจนะ
เชิญเข้าเลยครับเชิญเข้าเลยครับ
ไม่จ่ายไม่จ่าย
เอาเฮ้ย
จ่ายเลย
ไป
ดูหนังกันต่อดีกว่าไป
ตำรวจ
อู้งาน
เอามีคนอู้งาน
ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำฉันเข้าใจว่าเธออยู่ไม่ต้องการเธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็เข้าใจเธอไม่อยากเป็นของใครนอกจากของหวานใจเธอ
รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของรอฉันทำได้เพียงแค่มองเห็นเธอรักกันรู้สึกว่าคันลูกตายหน้าจืดมันดีตรงไหนที่อยากให้เธอลองพูดมา